อะไรคะ
เรื่องราวดีๆกับวันนี้ของหลายคนแล้วฉันก็อยากรู้ของเธอบ้างอ่ะ
ทำไมเหรอ
ใช่มีแบบว่า
เชียร์ เพราะว่ามี SMS มาบอกแต่คุณผู้ชมอาจจะอ่านไม่เห็นนะคะ
<laughs>
เพราะเป็น SMS ในจินตนาการ
อะไรคะ
ถูกต้องค่ะเขาก็มีข่าวแว่วมาว่านะคะเชียร์
อืม
กินกันแล้ว
ที่คำพรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ กับโซ่ AF เลยนะ AF AF9 บอกมีไปกิน
อืม
ไปแอบกินนะคะแอบกิน
ข้าวกันด้วย
เออ
ข้าวด้วยกัน
ไปกินข้าวกันด้วยยังไงคะเชียร์เคลียร์หน่อย
น้ำติดคอค่ะ
เร็วเล่าเรื่องราวดีๆหน่อยเร็ว
น้ำอะไรคะ
เอ้ยน้อง
พูดตามตรงหน่อยเพราะว่านี้รายการคันปากนะนี่ไม่
พูดตามตรง พูดตามตรงแต่ไม่สบตาได้ไหม
ก็ไม่
เห็นมาพิรุธตลอดอ่ะเชียร์
ล้อเล่นล้อเล่นไม่โซ่นี่คือเหมือนลูกชาย
ลูกชายยูเหรอ
ลูกชาย
เขายังเด็กกว่าเหรอ
อุ้ยเขาเท่าน้องชายแท้ๆเลยค่ะเท่าน้องชูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลยรู้สึกเอ็นดูน้องแบบเหมือนเด็กบ้านๆน่ะพูดยังพูดเนิร์ดเลยพี่เชียร์อย่างเงี้ย
เหรอ
อ๋อก็ไม่ได้มีอะไรก็เป็น
นะคะ
เธอไม่ใช่อารมณ์แบบว่าสาวใหญ่ใจเปลี่ยวเหรอ
พี่น้องเหรอ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ฮะเราต้องประเมินตัวเองดีๆประเมินความรู้สึกดีๆนะ
ชอบน้องเขาไหม
ต้องให้แพทย์หญิงประเมินว่าอาการอย่างนี้เข้าเขาไหม
เวลาใกล้ๆเขารู้สึกว่าใจมันสั่นๆวิวๆไหม
ใจสั่นๆไหม
ก็ไม่เชิงแต่ใจมันเป็นอย่างนี้
เห็นไหม
ล้อเล่นไม่น้องเป็นน้องค่ะน้องเป็นน้องจริงค่ะ
เชียร์
ตอบอะไรแทนที่จะ
ไม่มีอะไร
โอ
ดูดี
้
ตอบให้มันแย่ลงและโซ่เขาจะมาเสื่อมเสียไหม
ไม่ สงสัยอนาคตน้องไหม
ตอบเลยก้ำกึ่งตลอด
สงสารโซ่อ่ะ
เอ็นดูน้องเป็นน้องชายคนหนึ่งอย่างที่บอกคืออายุเท่าน้องแท้ๆค่ะ
แล้วถ้าน้องเขาชอบอ่ะ
เลยรู้สึก ก็
ไม่แล้วไป
เป็นน้อง
เห็นมา
กินข้าวจริงไหมไปกินข้าวกิ
ชายไปกินข้าวจริง
นอะไรกินอะไร
ไปกันสองคนเหรอ
ๆไปกันสองคนไม่เชิงอย่างนั้นค่ะคือเหมือนไปกับที่บ้านเราไปกับที่บ้านน้องมั่งอะไรเงี้ยคือไปกับคน
อุ้ยบ้านกับบ้านไปเจอกัน
อุ้ยเห
อุ้ย
แล้วเหรอ
รอเจอกันแล้วเหรอ
ตายแล้ว ไม่
ไฟเขียวแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แสงเขียวแล้วเหรอแสงเขียวแล้วเหรอ
ไม่ใช่ แสงเขียวยังแสงเขียวยังไม่ใช่อย่างนั้นถ้าไปกินสองคนรู้สึกจะไปกับคุณแม่แจ็คกะลีน
อ๋
อ๋อ
คือนี่จะเป็นแม่เชียร์กับแม่แจ็คไงดูแลลูกอะไรอย่าง
อ
โอ้แจ็คก็ลูก
นี้
สนิทกันเฉยๆไม่
เยอะนะ
สนิทกันเฉยๆไม่มีอะไรค่ะ
ได้มีอะไร
แล้วตอนไปกินข้าวป้อนไหมป้อนไหม
ก็แกะกุ้งให้น้องอย่างพิถีพิถันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่อย่าเห็นคบกันนะบอกว่า <laughs> เป็นพี่น้องอ่ะ
เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องเดี๋ยวแฟนคลับเข้าใจผิดนะคะเป็นพี่น้อง
อ๋อ
พี่น้องกัน
ค่ะ
จริงๆฮะ
จ้ะ
ชวนกันทำบุญอย่างนี้มากกว่า
โอ้สาธุดีนะ
สาธุดีดีน้องน่า
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้เปล่าคนในวงการบันเทิงเวลาต่างเพศกันแล้วมาคบหากันเนี่ยบางทีมิตรภาพการรวมกลุ่มมันเป็นเรื่องจริง
รักค่ะ ใช
จ้ะ
่
ไม่ใช่ว่าจะเอ๋ป๋อทุกคู่นึกออกไหมคะไม่ใช่จะเอ๋ป๋อทุกคู่นะคะคุณ
โอ้คุณหลาน
เดี๋ยวก็ป๋อเดี๋ยวก็เอ๋โอ้ย
นะคะ
ไม่ได้ว่าจะรักกันแบบว่าคู่ชีวิตทุกคนบางทีก็มิตรภาพคิดถึงแล้วเหรอ
คิดถึงแล้ว คิดถึง
แค่นี้คิดถึงแล้วเหรอ
คิดถึงอ่ะ
แม่คุณ
นะคะ